คำว่า รักแรกพบ เป็นคำที่ได้ยินจนเบื่อหู นี่รอเดี๋ยวครับ พ่อหนุ่มเอ้ย คงเฮงใช้ได้เลยนะเนี่ย บรรพบุรุษคงช่วยหนูไว้เยอะเคารพบุรุษดีๆแล้วก็ เขาตรงสเปคเราสุดๆเลย คุณอึนกยอม Good morning มานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้ อ๋อ ไม่มีอะไรครับ เห็นประกาศพนักงานใหม่หรือยังครับ ผมยังไม่ได้เช็คเลย เรื่องหัวหน้าของคุณอึนกยอมนะเหรอ ได้ยินว่าอายุเท่าคุณอึนกยอมเลยนี่ แถมเขาก็เก่งขั้นเทพแน่ เออ จริงเหรอครับ ฟังดูเหมือนเป็นคนเข้มงวดมากเลย ก็ใช่นะสิ ได้เป็นหัวหน้าแต่อายุ29แต่ละวันต้องเทให้บริษัทขนาดไหนกันนะ อายุ29ปีทำงาน1ปี ผมขอตัวกลับโต๊ะก่อนนะครับ น่าจะเป็นแผนนะ อึนกยองฉันขอยืมตังค์หน่อยได้ไหม สัญญาว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว พอดีที่บ้านมีปัญหาฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว ทำไมเรามีแต่ความสัมพันธ์แบบนี้ตลอดเลย อึนฮยอน นายช่วยฉันไว้อีกแล้ว ขอโทษนะ แล้วก็ขอบคุณมาก ไว้ฉันจะหามาคืน คนโกหก เป็นแบบนี้เสมอ คนที่มาชอบเรา มีแต่พวกไม่ได้เรื่อง อรุณสวัสดิ์นะครับ ผู้ชายคนนั้น ยินดีได้รู้จักครับผมฮันจีฮยอก